สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับดวง1นาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับ คลิปนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์นะครับ ประจำวันที่ 15 นะครับ ถึง 21 มกราคม 2566 นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ช่วง งานวันเด็ก หลายๆท่านก็คงว่าจะได้พาเด็กๆ น้องๆ นะครับ ได้ไปเที่ยวไป ในช่วงวันเด็กอย่างสนุกสนานกันนะครับ และที่สำคัญวันนี้ผมได้เปลี่ยนบรรยากาศมา ที่แห่งนี้ครับ UC ครับ UC Club นะครับ แล้วก็มานั่งที่โต๊ะของ CEO แล้วนี่ครับ เจ้าของนะครับ
โดนยึดโต๊ะเฉยเลยค่ะ
น้องขวัญอุษามณีนะครับ ให้เกียรตินะครับผมและที่สำคัญให้เกียรติมานั่งโต๊ะเลยนะครับ
ไม่ใช่อะไรเรื่องของเรื่องอ่ะ จะรอดูวันเกิดของตัวเองก็เลยชวนดึงพี่เทมมาพี่เทมเนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรหรอกมานั่งดูเนี่ยดวงประจำเรื่องประจำสัปดาห์ทำที่โต๊ะบอสได้เลย
ถูกต้องสำหรับเจ้าเป็นยังไงบ้าง
แล้วเราจะได้นั่งฟังวันของเราไง
<laughs> โอเคเลยครับขอบคุณน้องขวัญมากเลยนะครับ
ตามสบายนะคะ
ที่เรามาดูกันนะครับว่าสัปดาห์นี้ชาววันอาทิตย์กับชาววันจันทร์จะเป็นยังไงบ้าง เรามาตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card ด้วยครับ ตั้งจิตนะครับ ชาววันอาทิตย์นะครับ สัปดาห์นี้ ชาววันอาทิตย์อาจจะมีเรื่องหนักใจกังวลใจคิดไม่ตกอะไรบางอย่างนะครับ รวมทั้งการหมุนเงินมีเรื่องลังเลที่จะต้องเลือกในเรื่องของเรื่องหรือเรื่องเลือกบางสิ่งนะครับ เป็นคนที่คาดหวังสูงในสิ่งที่ได้มาอาจจะไม่ได้ตามคาดแต่ถามว่าได้ไหมได้นะครับผม มีเกณฑ์จะได้เจอเพื่อนเก่าแฟนเก่า คนรู้จักเก่า คนที่ห่างหายกันไปนานจะได้กลับมาเจอกันนะ แล้วก็ที่สำคัญคือ
โอ้ยอยากเกิดราศีนี้
นะและที่สำคัญเป็นผู้ชายที่มีเจ้าของหรือเป็นพ่อม่ายก็ได้นะครับ เป็นคนเจ้าชู้กรุ้มกริ่มจิตใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นแต่แก้ไขปัญหาตัวเองไม่ค่อยได้ <laughs> มีเกณฑ์นะครับ จะต้องโยกย้ายที่อยู่อาศัยหรือที่ทำงาน 99.99% หรือการเดินทาง และเป็นเรื่องคำว่าครอบครัวคำว่าคนในครอบครัว รวมทั้งไพ่ The Empress จากพาทินี หมายถึงว่าตัวคุณเองเป็นเจ้าของกิจการหรือหมายถึงเรื่องของความเป็นแม่นะครับผม ต่อไปของชาววันจันทร์ดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้าง
เมื่อกี้วันอาทิตย์เหรอพี่
ใช่ครับ ไปวันจันทร์นะ ดูซิชาววันจันทร์ ชาววันจันทร์นะครับ ช่วงนี้มีเรื่องหนักอกหนักใจยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้ม คิดไม่ตกนะครับ ใจนี่อยากจะหาเงินเยอะๆ แต่ให้ระวังสัปดาห์นี้ การทะเลาะวิวาท การมีปากเสียง ให้ระวังอย่างสูงเลย และเป็นคนที่คาดหวังสูงนะ สิ่งที่ได้มาอาจจะไม่ได้ตามคาด แต่ถามว่าได้ไหม ได้ครับ อะไรที่ขึ้นลงขึ้นศาล หรือโดนเอาเปรียบโดนโกง คุณจะได้รับความยุติธรรมสัปดาห์นี้ และที่สำคัญ สิ่งที่คุณกำลังรอคอย การเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับชาววันจันทร์สัปดาห์นี้ครับผม